ปกติผมชอบไปพิพิธภัณฑ์มากเลยครับ เนี่ยไปมาเยอะไหม แต่ไม่คิดไม่ฝันนะนะว่าจะมีเกมที่เออตรงจริตอีกแล้วอะได้สร้างได้บริหารพิพิธภัณฑ์ครับ ดูดิ นี่ผมเอาผีไปอยู่ในตู้โชว์เว้ย แล้วนี่ผมสร้างแน่นจนเครื่องสวิตช์แทบระเบิดเลยเว้ย มันเป็นเกมที่ดีมากครับ ผมเล่นทุกวันนะวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยรวมกันได้ ห้าสิบห้า ชั่วโมงแล้วครับ แต่มันก็มีบางอย่างที่แบบ แต่ก็ไม่ใช่ความผิดของตัวเกมหรอกนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นต้องขอ spoil ก่อนเลยครับ ว่าถ้าเคยเล่น Two Point Hospital กับ Campus มาเนี่ย เกมนี้มันจะอยู่ตรงกลางเลยครับ คือ Hospital อ่ะเล่นไม่ดีคนไข้ตุยได้นะเว้ย ส่วน Campus เนี่ยก็ชิลเกินนะครับ สร้างๆทิ้งเอาไว้อ่ะเออปั๊มเงินได้แบบสบายๆนะครับ เล่นไม่ต้องคิดอะไรเลยเว้ย แต่ว่าเกมนั้นอ่ะมันสร้างอะไรได้เยอะดีนะ ส่วนภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่สามนะครับ ภาคพิพิธภัณฑ์เป็นความ balance นะ เพราะว่าต้องคอยดูแลแขกกับพนักงานนะครับ ไปพร้อมกับการหาเงินขยายตึกของเราครับ ห้าสิบห้า ชั่วโมงที่เล่นไปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันอยู่บนเตียงว่ะ เล่นก่อนนอนเว้ย คิดดูแล้วกันว่าเล่นทุกคืนอยู่นานขนาดไหนนะครับ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตอนอยู่นอกบ้านแล้วพกสวิตช์เอาไว้นะ พวกรอคิวโรงพยาบาล รอร้านข้าวไงเนาะ เออ ก็คือเปิดเล่นฆ่าเวลานะครับ ซึ่งเกมเนี้ยเหมาะมากนะ แม่งเป็นเกมชิลอะ เกมแบบ cozy นะครับ ไม่ใช่เกมที่ต้องตั้งใจเล่นนะ แต่เป็นเกมที่คอยหยิบมาเล่นได้เรื่อยๆครับ เล่นทีสั้นๆนะ แบบสบายๆ หยิบเล่นวาง หยิบเล่นวางนะ สักพักเล่นต่อนะครับ ผมว่าเกมนี้แม่งโคตรเหมาะที่จะเล่นบนเครื่อง Switch เลยครับ แล้วเกมนี้เป็นเกมที่นิยมในไทยมากนะ เพราะว่าเป็นเกมภาษาไทยแบบสมบูรณ์เลยครับ แปลค่อนข้างดีนะ ดูแล้วใช้คนจริงแปลด้วยนะครับ เล่าได้อรรถรสพอสมควรเลยนะเนี่ย มีคำว่าภัณฑารักษ์เว้ย ซึ่งเป็นคำไทยที่ <laughs> ผมแก่ขนาดนี้เพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกว่ะ คำแปลมันก็คือคล้ายๆผู้จัดการพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนที่ผมเล่นอ่ะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษได้ไวกว่า ดูเพลินๆนะเกมนี้มันเป็นเกมแนว sandbox ที่เราควรจะทำอะไรกับมันก็ได้นะครับ เริ่มมาเนี่ยผมก็อยากสร้างพิพิธภัณฑ์ในฝันเลยเว้ย แต่ตอนเล่นจริงอ่ะเหมือนเราสร้างเราขยายพิพิธภัณฑ์ได้นะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะเรายังถูกจูงมือยาวๆอยู่เลยเว้ย แบบยาวมากๆเลยเว้ย ยาวจนผมตกใจเลย คือ ห้า ชั่วโมงแรกที่เล่นนะ มันแทบจะเป็นเกม puzzle เลยครับ เออ ต้องทำตามที่เกมมันสั่งไปเรื่อยๆนะ ของตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยแทบไม่มีเลยเว้ย ซึ่งก็ดีนะครับ เพราะว่าระบบเกมเนี่ยค่อนข้างละเอียดแล้วก็ลึกนะ ใส่เราตุ้มเดียวเนี่ยเราจะงงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ค่อยๆจูงมือเราไปเรื่อยๆนะ สอนเราไปทีละ mechanic นะครับ พอเกมมันสอนเราพอแล้วเนี่ย มันถึงจะปล่อยให้เราสร้างพิพิธภัณฑ์ในฝันได้ครับ แต่ถ้าใครรำคาญนะ อยากเริ่มเลยอ่ะ มันเริ่มเกมด้วย sandbox mode ได้นะครับ ปลดล็อกทุกอย่างเลยเว้ย ไม่ต้องเล่นตามเนื้อหานะ แต่ตอนกดเข้าไปในเกมเนี่ยมันจะบ่นนะครับว่าทำไมเราไม่เล่นเนื้อเรื่องวะ ซึ่งก็ตามนั้นจริงๆครับ หลักการเกมนี้นะครับ ก็เหมือนเกมอื่นในซีรีส์นี้เลยเว้ย คือการสร้างห้องขยายตึกจ้างพนักงานนะครับ แล้วก็รับดาว วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ โดยในช่วงแรกเนี่ยก็จะได้ทำ quest นะครับ ปลดล็อกของแต่ง แต่ที่เพิ่มมาเนี่ยคือตัว Exhibit หรือตัวของจัดแสดงนั่นเองนะ ครั้งแรกที่ผมได้เจอกับมันนะ คือแบบ เฮ้ย อย่างวะ คนอยู่ในก้อนน้ำแข็งวะ <laughs> เหี้ยอย่างฮาวะ เนี่ยมุกตลกของสไตล์ Two Point เขานะครับ แล้วมันก็เหมือนในชีวิตจริงครับ คือตัวงานแสดงหรือ Exhibit เนี่ยเป็นหัวใจของพิพิธภัณฑ์เว้ย เราต้องส่งพนักงานขึ้นคอปเตอร์นะ ไปหามัน ไปขนมาจัดแสดงนะครับ ต้องดูแลรักษาอัปเกรด แถมใช้มันหาเงินจากคนที่มาเยี่ยมชมได้อีกนะ แล้วทุกอย่างในเกมนี้นะครับ คือเป็นของจัดแสดงหมดเลยเว้ย ปลาก็ไปอยู่ในตู้ใช้ระบบห้องนะ ผีแม่งก็ไปอยู่ในตู้แล้วก็ใช้ระบบห้องเหมือนกันนะครับ แล้วตัวใหม่ ดี แอล ซี สวนสัตว์เนี่ย ก็ไปอยู่ในตู้แล้วก็ใช้ระบบห้องเหมือนกันอีก <laughs> ทุกอย่างในเกมนี้จะอยู่ในการสร้างห้องตกแต่งห้องทั้งหมดเลยครับ แล้วตัวของจัดแสดงนะ ไม่ใช่ตั้งเฉยๆนะครับ มัน interact กับตัวเกมได้เว้ย อย่างต้นไม้ตัวตลกเนี่ยก็เปลี่ยนลูกค้าเราให้กลายเป็นตัวตลกเว้ย แล้วมันจะได้โบนัสพิเศษอะไรบางอย่างแบบนี้นะครับ ลูกค้าที่มาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ก็มีหลายแบบด้วยนะ แต่ละประเภทเนี่ยก็ให้โบนัสไม่เหมือนกันอีกนะครับ แล้วก็มีห้อง marketing นะเอาไว้เรียกลูกค้าเฉพาะกลุ่มได้อีกนะ เหมือนพิพิธภัณฑ์จริงๆในชีวิตจริงของเราเลยว่ะ ที่แบบมีการยิง ad โฆษณามา อีกส่วนที่มองแล้วเออคิดดีว่ะ คือระบบเฮลิคอปเตอร์นี่แหละครับ ตอนแรกนะให้ความรู้สึกเหมือนเออส่งคนไปล่าสมบัติเว้ย แล้วก็ สุดท้ายมันไปได้หมดเลยเว้ยออกอวกาศก็ขึ้นคอปเตอร์ไป อีกส่วนของระบบนี้นะครับ คือมันจะบอกว่าพนักงานของเราเนี่ยไปสำรวจรอบนี้จะรอดไม่รอดเว้ย ถ้าไม่รอดนะครับก็ต้องไปฝึกพนักงานให้ผ่านเกณฑ์ก่อนนะ ไม่งั้นตุยกันนะครับ แบบที่ผมตุยกันตอนแรกๆเต็มพิพิธภัณฑ์ไปเนี่ย <laughs> เพราะว่าเล่นไม่เป็นไปตอนแรกไม่ค่อยได้อ่าน โดยรวมก็โอเคเลยนะครับ ไม่ได้ง่ายจนเกินไปเว้ย เราไม่สามารถแบบกดสแปมฟาร์มสิ่งของซ้ำไปได้เรื่อยๆนะ มันต้องมีการวางแผนนิดหนึ่งนะ เพราะว่าพนักงานเนี่ยมัน up level ช้ามากอะนะ ถ้าไม่ up level อ่ะก็เอาไปฝึกเพิ่มไม่ได้ครับ พอไปฝึกเพิ่มไม่ได้ พอไปล่าสมบัติมันก็ตุย พอถึงจุดนี้นะครับ เรามีของแต่งกับของจัดแสดงเยอะแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มตกแต่งภายในกันสนุกขึ้นครับ อันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับ แต่เกมออกแบบมาให้เราจัดทุกอย่างให้สวยๆ จัดพื้นที่จัด flow การเดินของคน อย่างผมเนี่ยเอาร้านหนังสือไปไว้ทางออก <laughs> เหมือนชีวิตจริงเลยเออไอเวอรี่ exit to the gift shop เอามาใช้ในเกมนะครับ ก็คือบังคับลูกค้าซื้อของก่อนออกจากพิพิธภัณฑ์ไว้แล้วก็บังคับกินข้าว อันนี้ก็อิสระแล้วแต่เราจะแต่งจัดสรรเลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบคะแนนนะ คือตัว buzz กับ knowledge ความรู้เนี่ยก็จะได้จากการเอาชิ้นงานจัดแสดงอะเอาไปเข้าเครื่องวิเคราะห์ครับ ซึ่งตรงเนี้ยบางทีผมรำคาญนะเว้ย ใน quest แลกดาวนะ บางอันก็จะบอกเออ เออ คือต้องมีความรู้ครบทุกของจัดแสดงนะเว้ย เออ สรุปคือเราต้องไปทำฟาร์มแล้วนะครับ <laughs> ก็คือขึ้นคอปเตอร์วนๆไปอะตรงนี้อาจจะซ้ำซากจำเจนิดนึงนะ อีกค่าหนึ่งคือค่าตกแต่งเว้ยสำหรับคนที่เน้นสร้างไวๆอ่ะ อันนี้ก็คือวางของตกแต่งมั่วๆได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาคะแนนเฉยๆนะ แต่ถ้าตั้งใจสร้างให้สวยๆนะครับ ตรงเนี้ยทำให้เกมสนุกขึ้นเยอะเลยครับ ก็คือตอนตกแต่งภายในนะ เออแบบก็ได้ละเอียดดีนะครับ โดยเฉพาะถ้าเล่นไปลึกๆหลายๆชั่วโมงหลายๆดาวแล้วนะ คุณจะปลดล็อกอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ คือตอนแรกๆผมรีบเล่นอ่ะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรสวยมากเลย เพราะว่าอยากปลดล็อกให้มันได้เยอะๆนะ แล้วค่อยตั้งใจเล่นอีกทีนะครับ <laughs> แต่กลายเป็นว่าปลดล็อกไม่หมดสักทีเว้ย เออ จนยอมแพ้ไปเลยนะ อ่ะ โอเค งั้นได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราเริ่มแต่งให้สวยๆเลยแล้วกันนะครับ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วการวางของการตกแต่งเนี่ย โอ้โห แม่งชิลจัดเลยว่ะ ทำให้ผมเล่นส่วนนี้ให้หลับสบายสุดๆไปเลยครับ พอบริหารที่หนึ่งได้ดาวไปสักหน่อยนะ ในเกมจะมีพิพิธภัณฑ์ให้เราบริหารหลายอันเลยครับ พอย้ายไปนะแต่ละที่ก็จะมีเนื้อเรื่องของตัวเองเว้ย มาเป็น cutscene เป็น cinematic เลย แล้วก็ render เป็นภาพ render ด้วยนะครับ ไม่ใช่ภาพวิดีโอ พอเราเล่นเนื้อเรื่องไปนะ มันจะเปลี่ยนตัวสถานที่ให้ด้วยอะดิ อย่างด่านทะเลเนี่ย ก็เล่นไปก็ค่อยๆเพิ่มพื้นที่มาให้นะครับ พอลดน้ำทะเลลง แล้วก็มีเนื้อเรื่องแบบนี้เยอะเลยนะครับ ซึ่งพวกนี้คือเนื้อหาที่เกมเตรียมมาให้เว้ย ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ชั่วโมงอ่ะกว่าจะเล่นเคลียร์ทุกอย่างนะ เราเล่นแบบไม่ได้ตกแต่งอะไรสวยงามด้วยนะเว้ย แต่เนื้อหาบางอย่างก็แบบ <laughs> มาขวางเราทำไมวะ บางดาวเนี่ยกว่าจะได้มานะครับลำบากเสียเวลามากครับ แล้วบางอย่างนะมันบังคับให้เราได้ดาวก่อนถึงจะเล่นต่อได้นะ เพราะว่ามันต้องใช้ของที่ต้องปลดล็อกจากดาวก่อนครับ อีกอย่างที่ต่างจากความคาดหวังของเกมประเภทนี้นะครับ พอเล่นๆไปอ่ะ เกมมันบังคับให้เราย้อนไปย้อนมาเว้ย ปกติเราจะแบบเออเล่นผ่านด่านแรกไปแล้วใช่ไหมเปลี่ยนด่านแล้วก็เล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปนะครับ แต่เกมนี้มันให้เรากลับไปพิพิธภัณฑ์อันเก่าให้เราเล่นไปแล้วอะเพื่อเอาดาวเพิ่มครับทำให้เราอะวนเวียนไปมาในพิพิธภัณฑ์เดิมๆนะครับ ฟังดูน่าเบื่อ แต่ผมชอบนะ เพราะว่าทุกที่เนี่ยก็ขยายพื้นที่ได้ง่ายๆนะครับ มันก็คือคล้ายๆกับเราสร้างใหม่ไปเลยอะเออไม่เหมือนกับตัว Campus กับ Hospital ที่เราเปลี่ยนด่านแล้วก็เล่นไปเลยไม่ต้องกลับมาด่านเก่า อีกจุดหนึ่งที่ต่างจากเกมประเภทนี้นะครับ คืออ้าวเฮ้ย อยู่ดีๆทำไมด่านนี้โคตรยากเลยวะ เงินติดลบตลอดต้องไปกู้ธนาคาร พนักงานก็ลาออกตลอดนะต้องเพิ่มเงินเดือน แต่ก็มีมานิดหน่อยครับ พอให้ได้หอมปากหอมคอไม่ง่ายเกินไปเว้ย สักพักเนี่ยมันก็จะเข้า flow มันก็จะเข้าบวกแล้วกำไรยาวๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาเล่นแบบสบายๆอีกรอบหนึ่งครับ เล่นสบายๆแบบนี้คือเหมาะกับเล่นบน Nintendo Switch มากๆเลยเว้ย เครื่องบางพกง่ายตามที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ แต่เกมประเภทนี้คือเล่นไปเรื่อยๆมันจะกระตุกเว้ย ขนาดบน พี เอส ห้า นะ บนคอมสเปคโหด เครื่องหลายแสนเนี่ย เล่นไปจุดหนึ่งมันก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะครับ เนี่ยด่านนี้ผมสร้างแน่นจัดเลยเว้ย ตู้ปลากับปลาอย่างเยอะ พอเปิดเวลาแบบไวสุดนะ ก็จะเล่นลำบากมากนะครับ พอ pause เอาไว้ พอหยุดเกมเอาไว้หรือว่าเปิดแบบช้าๆเนี่ย ก็พอเล่นไหวแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเครื่องเนี้ยเวลาสร้างอะไรเยอะมันจะไม่ค่อยไหวแล้วเนาะ แต่ว่าเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องที่เหมาะที่สุดเลยนะครับ ส่วนคนที่ใช้ พี ซี อย่าง Steam Deck กับ อาร์ โอ จี Ally สภาพมันเป็นยังไงวะ ผมไม่อยากซื้อเกมนี้ใหม่อีกอะ คอมเมนต์บอกหน่อยครับ เกมนี้นะครับเหมาะกับคนที่ชอบอะไรช้าๆเว้ย เล่นไปได้เรื่อยๆนะ ค่อยๆปลดล็อก ค่อยๆสร้าง คนชอบแต่งบ้านนะ ผมว่าต้องชอบแน่ๆเลยนะครับ สร้างออกมาให้มันแบบสวยๆเลยนะ คือสวยเลยเว้ย ง่ายแต่ไม่ง่ายเกินไปนะครับ ต้องแก้ปัญหานิดหน่อย แต่ถ้าไม่ชอบระบบที่ค่อนข้างจูงมือ แล้วก็จูงมืออยู่หลายชั่วโมงเนี่ย อยากเปิดมาแล้วซัดเลยอ่ะ อาจจะข้ามไปก่อนนะครับเกมนี้ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันมี sandbox ให้เล่นทันทีนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วว่าเปิดมาปุ๊บต้องการจะทำอะไรต้องการจะสร้างอะไรทันทีนะ แต่สำหรับผมอ่ะเข้า sandbox เลยเนี่ย คุณจะข้ามความสนุกหลักของมันไปเยอะมากครับ เพราะว่า Two Point Museum อ่ะมันไม่ได้สนุกแค่ตอนสร้างเว้ย มันสนุกตอนที่เกมมันค่อยๆบังคับให้เราคิดนะครับสำหรับผมเนี่ย นี่คือเกมที่ไม่ได้ขอเวลาเราเว้ยแต่ขอเวลาให้เรากลับมาเล่นมันเรื่อยๆ Two Point Museum แปดเต็มสิบครับ